สื่อนอกทดสอบประสิทธิภาพของชิปเซต Snapdragon 8 Plus Gen 1 ที่จะมาพร้อมกับมือถือที่เป็น demo ของ ASUS หรือนี่อาจจะเป็น ROG Phone 6 หรือเปล่านะ สวยมากเลยนะเนี่ยรุ่นเนี่ย Redmi Note 11T Pro เผยสเปคก่อนเปิดตัวในช่วงปลายเดือนนี้มาพร้อมกับชิปเซต Dimensity 8100 และการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์เลยทีเดียวครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ถ้าพูดถึงชิปเซตที่แรงนะครับ เราก็จะมีการนำมาใช้ในมือถือเรือธงในช่วงปลายปีเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้น Snapdragon 8 Plus Gen 1 และได้มีการทดสอบนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนว่ากลายเป็นที่จับตามองนะครับ ของเราสื่อใหญ่อย่าง GSM Arena ที่มีการทดสอบสมาร์ทโฟนด้วยใช้ชิปเซตตัวใหม่ตัวนี้ แต่ที่น่าสนใจคือสมาร์ทโฟนที่เอามาทดสอบเนี่ยแหละ หน้าตาเนี่ยละม้ายคล้าย ROG Phone Series นะครับ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะเป็น ROG Phone 6 หรือไม่นะ GSM Arena เนี่ยทำการทดสอบสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปเซต Snapdragon 8 Plus Gen 1 รุ่นใหม่ โดยขับเคลื่อนการทดสอบนะครับ โดย ASUS ซึ่ง GSM Arena เนี่ยไม่ได้ระบุนะครับว่าตรงรุ่นไหมรุ่นนั้นชื่ออะไรนะครับ แต่คิดว่าจะเป็น ROG Phone 6 แน่นอน โดยตัวเครื่องเนี่ยลักษณะคล้ายฝาหลังเนี่ยโปร่งแสงนะครับ แล้วก็มีการเผยเห็นถึง power นะ เป็นมี LED ข้างในสีแดงนู่นนี่นั่นดูเหมือนแบบมือถือ gaming จ๋าเลยอะ่ะ รวมถึงปุ่ม power นั้นนะครับ ก็มีการไฮไลท์ด้วยสีฟ้านะครับนับว่าเป็นดีไซน์ที่ดูฉีกไปจากธีมเดิมที่ใช้เป็นธีมแดงดำนะครับ แล้วก็จะมีส้มอย่างชัดเจนด้วยสำหรับตัวเครื่องด้านหน้านะครับ จะมีขอบหน้าจอทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ไม่มีรูกล้องหรือรอยบากใดๆนะครับ GSM Arena เนี่ยไม่ได้เปิดเผยนะครับว่า ROG Phone 6 เครื่องนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องที่เป็นแบบทดสอบใน Benchmark ที่ใช้เป็น Geekbench 5 GFX2 3D Mark หรือ Antutu 9 หรือเปล่าที่เอาไปทดสอบในระบบนะ ซึ่งสามารถทำได้ดีกว่า Snapdragon 8 Gen 1 ราวๆ 14% นะครับ อย่างไรก็ดีนะ ROG Phone 6 เครื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่1 นิวอุปกรณ์ทดสอบเท่านั้นนะครับ และอาจจะไม่ได้มีดีไซน์แบบนี้จริงๆก็ได้ตอนเปิดตัวก็เดี๋ยวมารอดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่มีการยืนยันการเปิดตัวของ Redmi Note 11T Series นะครับทายาทมือถือระดับกลางสุดคุ้ม ไม่นานนะล่าสุดก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Redmi Note 11T Pro ออกมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ จากการรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าตัว Redmi Note 11T Pro เป็นบททดสอบประสิทธิภาพของโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานอย่าง Geekbench นะครับ ที่เปิดเผยให้เห็นถึงสเปคเบื้องต้นได้แก่ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Dimensity 8100 พร้อมกับ RAM 8 GB ระบบ Android 12 ที่มีการแสดงผลการประมวลผลแกนเดียว Single Core 4170 แล้วก็จะมี Multi Core 6379 นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะรองรับการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ เท่ากับรุ่นท็อปอย่าง Note 11T Pro Plus สำหรับ Redmi Note 11T ในซีรีส์นี้นะครับ จะมีการเปิดตัวก่อนเนาะในช่วงปลายเดือนพฤศจิกา ขออภัยครับปลายเดือนพฤษภาคมนี้ โดยอาจจะเปิดตัวแล้วนะครับ หลังจากที่เราอ่านข่าวนี้ก็ได้นะ โดยจะมาพร้อมกันทั้งหมด 3 รุ่นครับ ได้แก่ Redmi Note 11T Note 11T Pro Note 11T Pro Plus นะครับ ซึ่งเปิดตัวแล้วเนี่ย เรามาอัปเดตแน่นอนครับว่ามีรุ่นนี้ที่เปิดตัวนั้นเนี่ยมีสเปคอะไรยังไงนะครับ โดยละเอียดอย่างแน่นอนนะครับ และราคาเท่าไหร่เข้าไทยหรือไม่ด้วยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย